สวัสดีค่ะวันนี้นะคะใบไผ่ก็อยู่กับผู้ป่วยนะคะที่เป็นโรคหมอนรองกระดูกคอเสื่อมนะคะกำลังจะผ่าตัดแต่วันนี้ยกเลิกการผ่าตัดแล้วค่ะเดี๋ยวเรามาฟังพี่เขาเลยดีกว่าสวัสดีค่ะพี่หนิงอยากให้พี่หนิงอะค่ะลองเล่าให้ฟังหน่อยค่ะว่าเมื่อก่อนมีอาการเป็นยังไงบ้าง
สวัสดีค่ะ อืมต้องบอกว่าเป็นพฤติกรรมของตัวพี่เองอะนะคะที่อยู่ในรถอะค่ะเป็นระยะเวลายาวนานแล้วก็คือขับรถอยู่ในท่าเดิมนานๆ
ค่ะ ค่ะ
จนตอนแรกอะค่ะเริ่มปวดที่กระดูกคอนะคะตอนแรกมันก็รักษาตามปกติไปหาคุณหมอแล้วหลังๆอะค่ะมันเป็นมากมันก็เริ่มเริ่มร้าวอย่างเงี้ยค่ะเริ่มร้าวจนแบบมันมันชาแล้วมันมีอาการความทรมานค่อนข้างเยอะ
ค่ะ ชาปลายแผลเนี่ยชานิ้วเรียง
ชาลงมาแต่ว่าเราบีบนวดแล้วมันก็ไม่รู้สึก
อ๋อถือว่าเป็นมากเลยนะคะแล้วถึงชาปลายนิ้วแล้วหรือยังคะ
อย่างนั้นนะคะ ค่ะ ลงมาท่อนแขนหมดเลยอะค่ะ
อืม
จนจนรักษาล่าสุดเลยอะค่ะก็คือรักษาหลายวิธีนะคะแต่ล่าสุดอะคุณหมอใช้ใช้ลักษณะของการปักมอร์ฟีนเพื่อระงับการปวดเพราะว่าถ้าคนเป็นมากๆคุณหมอบอกว่าอ่าสุดท้ายเนี่ยจะต้องผ่าตัดที่ต้นคอแต่ทีนี้เราก็ไม่อยากผ่านะด้วยอายุด้วยอะไรด้วยค่ะ
อืม ค่ะ อ่าแล้วพี่หนิงอะเป็นมาประมาณนานหรือยังคะอาการที่เป็นอยู่เนี่ย
เอ่อ น่าพี่คาดว่าด้วยการขับรถพี่อะค่ะมันสะสมเป็นสิบปีแต่อาการที่ปวดมากๆค่ะมันมาออกสองปีหลังที่รักษาแล้วมันก็ไม่ได้ดีขึ้น
อืม ค่ะแล้วเป็นยังไงบ้างแล้วพี่หนิงได้มาเจอสารสกัดเฉพาะทางตัวนี้
ค่ะ แล้วก็ อัน ตัวนี้อะค่ะก็คือมีคนแนะนำให้ให้ทานแล้วตอนแรกอะค่ะก็ไม่ได้คิดอะไรว่ามันจะหายหรือเปล่าแต่เรารู้สึกว่าถ้ามีอะไรมาช่วยลดปวดได้อะแล้วก็ทานทานไปเถอะ
อืม อ่าค่ะ
อย่างเงี้ยค่ะ มันก็เลยทำให้หนึ่งเดือนแรกอะค่ะอาการที่ชาค่ะมันเริ่มมันเริ่มเบา
รู้สึกยังไงบ้าง เบาเลยค่ะเดือนแรกโอ้
มันเริ่มเบาเริ่มเบาในหนึ่งเดือนแต่แบบรู้สึกดีขึ้นนะคะประมาณหกเดือนหกเดือนที่ทานต่อเนื่อง
หกเดือนนะคะทานต่อเนื่องอันนี้เลย
ใช่
ทานยังไงคะวิธีการ
ใช่ เอ่อพี่ทานก่อนนอนนะคะกระปุกละหนึ่งเม็ดค่ะ
อืม
ติดต่อกันหกเดือนแล้วก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยที่เราเคยปวดอะค่ะแต่ในระหว่างนั้นก็ไปรักษาร่วมกับคุณหมอก็ยังคือคุณหมอนัดทุกๆเดือนอย่างเงี้ยค่ะยังต้องไปอยู่นะคะแต่ก็ยาที่เป็นแก้ปวดก็ไม่ได้ทานแล้วก็พอหลังหกเดือนนะคะก็เราก็ไม่ได้ฉีดมอร์ฟีนอีกแล้ว
อ่า ค่ะ ว้าวเลยค่ะ
แล้วก็เลยทานแต่ตัวเนี้ยค่ะ
เห็นไหมคะ
ค่ะ
ถามพี่หนิงตรงๆเป็นหน้ามาให้ใบไผ่ไหมคะ
ค่ะ ไม่ค่ะก็คือทานจริงค่ะก็คือทานจริงก็ซื้อทานจริงแล้วก็ทานต่อเนื่องค่ะ
ทานจริงใช่ไหมพี่ อยากให้พี่หนิงอะค่ะฝากถึงคนที่เป็นโรคหมอนรองกระดูกคอเสื่อมหน่อยค่ะเพื่อเติมความมั่นใจ
ค่ะ ถ้าใครนะคะที่มีอาการปวดต้นคอนะคะแล้วยังหาสาเหตุไม่ได้แล้วก็ยังไปพบคุณหมอปกติยังทานยาแก้ปวดหรือคลายเส้นหรือดึงกระดูกจัดกระดูกคอนะคะรวมถึงได้รับการฉีดมอร์ฟีนแล้วถ้าเป็นหนักอะค่ะก็อยากให้อีกเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะคะลองทานสารอาหารสองตัวนี้ดูนะคะ
ค่ะสำหรับคนไหนนะคะที่มีอาการอย่างพี่หนิงนะคะสามารถติดต่อมาใน inbox ได้เลยค่ะจะมีเจ้าหน้าที่เฉพาะทางนะคะคอยให้คำปรึกษาอยู่ค่ะ